สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันในอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาทำตามที่บอกนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นกินโจก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกินโจแล้วนะครับเป็นกิมโจเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับจากภาคนิยายนะครับก็ จะมาในตู้ล่าสุดเหมือนกันนะครับก็คือตู้แผนการร้ายนะครับที่จะประกอบไปด้วยสกิชิมะมายุริแล้วก็กินโจนะครับซึ่งตามที่บอกไปเราจะมารีวิวเขากันนะครับก่อนอื่นเลย เราไปดูข้อมูลตัวละครเขาก่อนนะครับกิมโจเนี่ยในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีแดงนะครับเป็นตัวละครตีระยะไกลหรือเรียกว่าตีสายสีฟ้านะครับตีสีฟ้านะครับตีระยะไกลตีสีฟ้า เป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของ Attack นะครับหรือว่าตีปกตินะครับตี pure นะครับแล้วก็เป็นผู้สังหารโยม อารันคานะครับขออภัยนะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะครับตีอารันคาแรงขึ้นนะครับ คัมภีร์นะครับที่แนะนำนะครับใครที่เล่นผมจัดเป็นตัว PVE นะครับผมเลยมาถึงจะเอาเป็น Attack Critical นะครับสองอันนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาเป็นเลือดกับ Defense นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปเล่นในเรื่อง PVP เนี่ย ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับจะเอาเป็นเลือดขึ้นก่อนหรือ Attack ขึ้นก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบแต่บุคคลเลยนะครับแล้วแต่ความคิดแต่ละคนเลยนะครับแต่นี้ผมเอาไปลงใน PVE นะครับผมจะใส่แบบนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคัมภีร์นะครับเพราะว่า สี่อันนะครับมีสี่อันอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังได้หมดนะครับเพราะว่าผมมีสี่อันนะครับแล้วก็ตัวนี้มัน PVP ลำบากตรงไม่มี Super Armor นะครับจะค่อนข้างลำบากนะก็จะเล่นใน PVP ได้แหละแต่ต้องเป็นสายหลอยนะครับก็คือ ให้เขาตายเกิดใหม่ครั้งหนึ่งนะครับให้ตัวเขาตายแล้วให้คนอื่นเนี่ยไปตีตัวอื่นนะครับให้ตัวนี้ได้ตีฟรีนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกินโจถ้าจะไปเล่นใน PVP นะครับ ลิงก์ของเขาเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกตินะครับเนี่ย 25% นะครับซึ่งถือว่าเยอะสุดในเกมนะครับในการบวก 25% เนี่ย อุปกรณ์นะครับต้องบอกกันเลยนะครับว่า ค่าพลังผมที่ขึ้นแบบเนี้ย อุปกรณ์ผมกากนะครับลองดูนะครับอุปกรณ์ผมหาได้เท่านี้จริงๆครับมันไม่มีอันไหนบวกเป็น Attack เลยครับส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นบวก full เลือดนะครับในเล่น PVP นะครับส่วนใหญ่ของผมอะ มันจะบวกเป็น full เลือดหมดเลยทุกคนซึ่งผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับลง PVE ที่ผมจะมารีวิวนะเพราะ PVE ที่ผมรีวิวเนี่ยผมเล่นเองผมไม่จำเป็นต้องเลือดเยอะนะเพราะผมเล่นผ่านได้สบายๆผมเลยเอาเป็นแบบนี้นะเอาแบบรีด damage ให้ได้เยอะสุดนะครับผมเลยได้เป็น critical 2แล้วก็ Attack ที่ไม่ full อีก1นะครับซึ่ง จริงๆไม่อยากได้แบบนี้หรอกครับแต่ว่ามันไม่มีบวก Attack นะครับซึ่งใครที่มีบวก Attack เนี่ยบวกพลังโจมตีปกติ30ทั้ง3อันเนี่ยมันจะสับทีเดียวตายนะครับจะอารมณ์เหมือนพวกโทคินาดะกับมาสกินะครับแต่ว่าของผมเนี่ยตามมีตามเกิดนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับมันเลยยังไม่ฟูมากแต่เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับว่ามันจะตีแรงขนาดไหนของแค่นี้นะครับของแค่นี้นะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับต่อไปเป็นลิงก์นะครับลิงก์เนี่ยผมก็ไม่ได้ยัดน้ำหอมให้กินโจนะผมขี้เกียจฟาร์มนะเพราะว่าน้ำหอมผมเนี่ย มันหมดนะครับสีแดงเนี่ยมันไม่พอนะครับมีสีลุ้งซึ่งสีลุ้งเนี่ยผมจะเก็บไว้ตัวจำเป็นนะครับจะเก็บไว้พวกตัว PVP นะครับผมไม่อยากใช้พร่ำเพรื่อนะครับผมเลยไม่ได้อัพให้เขาผมเลยใส่ ยัดซันเงสึไป3ตัวนะครับบวก 25% นะครับ3อันเป็น75รวมของตัวเองเป็น100นะครับคือตีแรง2เท่าแล้วนะสำหรับกินโจนะครับแล้วก็มีลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก 16% ซึ่งซันเงสึเนี่ย ต้องบอกเลยเป็นลิงก์สำหรับตัวละครสายถึกสายตีปกติเนี่ยเป็นลิงก์ที่ดีโคตรๆแล้วนะได้เป็นลิงก์ที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับตัวละครที่เอาไว้ตีปกติเนี่ยลิงก์ซันเงสึเนี่ยนะครับซึ่งใครมีเรื่องของน้ำหอมก็ ไปปรับเปลี่ยนเอาซันเงสึออกนะไปใส่ตัวอื่นแทนก็ได้นะเพราะว่ามันได้บวกค่า status เยอะนะครับเวลาใส่น้ำหอมเนี่ย เอาละต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของ ability ของเขากันนะครับ ability ของกินโจเนี่ยมีเพิ่มความเสียหายปกตินะครับที่เอามาให้ครั้งแรกนะครับอยู่ที่ 60% นะครับไม่ใช่ 160 นะครับ160 ได้จากซันเงสึ3ตัวแล้วกินโจ1ตัวนะครับบวกเป็นเพิ่มอีก100นะครับเลยเป็น160 ความเสียหายจาก skill เนี่ยแรงขึ้น 50% นะครับเพิ่มความเสียหายจากท่าไม้ตายอีก 40% ไอ้นี้ไม่นับนะครับไอ้นี้คือลิงก์นะครับที่ได้มาโจมตีซ้ำขณะล้มนะครับไอ้นี้เป็น ability ใหม่ล่าสุดซึ่งมีกินโจแค่ตัวเดียวนะครับตีซ้ำขณะล้มคืออะไรนะครับ เวลา monster เจอเราตีนะครับมันจะนอนนะครับมันจะล้มแล้วจังหวะที่มันนอนอยู่เนี่ย เราตีธรรมดาไม่ได้นะครับเหมือนเกม fighter ปกติเนี่ยเวลามันนอนเนี่ยเราตีตอนมันนอนไม่ได้นะครับสำหรับตีปกตินะครับแต่ถ้าเกิดตัว skill เนี่ยมันต่อให้มันล้มอยู่นะครับเราก็ตีมันได้นะครับคือนอนยาวเลยครับเวลา monster นอนเนี่ยเราลองใส่ skill เนี่ยมันทำ damage ได้แต่สำหรับ การตีปกติตีแบบเนี้ย monster นอนล้มอยู่ตีไม่ได้นะครับไอ้ท่าโจมตีของเราเนี่ยตีปกติเนี่ยมันจะทะลุผ่านตัวไปเลยนะครับมันไม่สนนะครับแต่ ability นี้ทำให้เมื่อ monster นอนล้มเนี่ยเราโกงมันได้นะครับเราตีมันได้นะครับไม่ต้องตื่นนะครับหลับยาวไปเลยเวลา monster นอนเนี่ยตีได้นะครับแต่ ability นี้ถามว่าได้ใช้ไหม ถ้าใครที่ได้ลองเล่นกินโจแล้วแรงนะครับแทบไม่ได้ใช้ครับเพราะว่ามันสับเฉาะเดียวก็ตายแล้วนะครับเถิดกินโจแรงๆเนี่ย ก็ยังดีนะ ability นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มีเพิ่มฮิตโจมตีนะครับก็คือโจมตีปกติเนี่ยมันปล่อยลมไปครั้งหนึ่งใช่ไหมทุกคนแต่มันโดน2ครั้งก็เป็นพื้นฐานของการโจมตีปกตินะครับลดค่าป้องกันลดค่าป้องกันคืออะไรลดค่าป้องกันเนี่ยจะได้ต่อเมื่อกินโจใช้ท่าไม้ตายนะครับเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยอีกฝ่ายจะติดลดค่าป้องกันทุกตัวนะครับที่โดนท่าไม้ตายของเขาจะค่าป้องกันลดนะครับทำให้กินโจเนี่ยสับแรงขึ้นนะครับ หลบฉุกเฉินบวกอีก1คือหลบได้2ครั้งนะครับยกเลิกการศัตรูตัวละครที่การโจมตีระยะไกลได้ไอ้พวกที่หมุนไปหมุนมายมทูตที่ถือขวานนะครับมันจะกันการโจมตีระยะไกลนะครับตัวนั้น จะไม่สามารถกาดได้เลยนะครับฮอลโลที่ใช้หมัดที่มันจะพุ่งไปต่อย ตัวใหญ่ๆไอ้ตัวนั้นก็กาดไม่ได้นะครับกาดการโจมตีระยะไกลไม่ได้เพราะเขายกเลิกกาดนะครับอีกฝ่ายไม่สามารถกาดได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ability กินโจเราจะไปดูในเรื่องของ gameplay ของเขากันนะครับสำหรับกินโจ เครื่องประดับเต็ม เครื่องประดับเต็มครับเดี๋ยวไปเพิ่มก่อนนะเพิ่ม ใช้เพชรไปนะครับ คือที่เครื่องประดับผมเยอะ ผมไม่ยอมไปเคลียร์เว้ยขี้เกียจเคลียร์ <laughs> ผมขี้เกียจเคลียร์นะครับบางอันผมก็ดองไว้นะครับแล้วก็ไม่ยอมไปเคลียร์สักทีนะครับ เจริญเลย <laughs> เสียเพชรเป็นว่าเล่นนะครับไม่ยอมเคลียร์นะครับ มาเราจะไปลงในดันน้ำหอมนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ จะมีอลันคาให้ด้วยนะครับมีอลันคาให้กินโจเนี่ยตี killer พอดีนะครับส่วนฮอลโลเขาไม่ killer นะครับแต่ก็ค่าเท่ากันนะครับไอ้พวกตีแรงๆเนี่ย มันสับทีสองทีนะครับหายหมดนะครับจะอลันคาฮอลโลยมทูต ไร้สังกัดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยสนนะครับไอ้พวกตี pure เนี่ยจะอารมณ์เหมือนโทคินาดะหรือมาสกิไอ้ตัวพวกนี้นะพวกยินเลนพวกตีธรรมดานะครับมันไม่ค่อยสนใจเผาละมันตีแรงโคตรๆนะครับก็มาดูความแรงกัน จำได้ไหมครับต้นคลิปผมบอกว่าของผมกากใช่ไหมครับของผมไม่ค่อยบวก attack เดี๋ยวมาดูนะครับคัมภีร์ผมก็เวล1หมดเลยนะครับ4อันน้ำหอมผมก็ไม่ได้อัพเดี๋ยวมาดูความแรงของเขากันนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวใหญ่เจอ2ทีตายนะครับแต่ถ้าเกิดคุณของ full เนี่ยมันทีเดียวตายหมดนะครับเนี่ยดูนะครับ นี่ แล้วเขาเนี่ยตีเร็วโคตรๆเลยครับเห็นไหม ตีเร็วแบบ ตีเร็วใช่เล่นเลยนะครับกิมโจเนี่ยผมความรู้สึกผมนะครับความรู้สึกผมเนี่ยเอาความรู้สึกผมเป็นหลักนะครับ มันดูเร็วกว่าโทคินาดะอีกนะครับในความคิดผมนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็บอกกันได้นะครับแต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกมันสับเร็วกว่าโทคินาดะนะครับเนี่ย สับโคตรเร็วเลยนะครับ เราไม่ได้ดู skill เขาเลยนะครับมาดู skill เขาก่อนอะไรครับ skill ที่1นะครับ ใช้ได้นะครับระยะ skill เนี่ย โอเคกว่าสาย skill บางตัวอีกนะครับ นี่ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ skill เขาใครที่อยาก ไปใส่ในเรื่องของ skill ให้เนี่ยก็อัพคัมภีร์เป็นสายไฮบริดนะครับแต่ผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับมัน ตี pure นะแต่ลองปล่อย auto ดูนะครับดูกันนะครับ <laughs> นี่ไม่ full นะครับ เอาพูดง่ายๆนะครับตัวละครที่ตีแบบเนี้ย แทบทุกตัวนะครับถ้าในดันนะครับไม่มีพวกกับดักนะครับไม่มีบ่อพิษไม่มีบ่อช็อตไม่มีบ่ออ่อนแออะไรพวกเนี้ย มันแทบจะ win มันแทบจะแบบปล่อย auto ได้ 100% นะมัน 100% เลยนะที่ปล่อย auto คือ มันแทบไม่ต้องกลัวอะไรครับเนี่ยเห็นไหมมันแทบไม่ต้องกลัวอะไรเลยถ้าเกิดไม่มีบ่อพิษไม่มีบ่ออะไรพวกเนี้ยคือไอ้ตัวพวกเนี้ย มัน auto แบบสบายๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับพวกน้ำหอมนะครับเล่นคนเดียวนะครับก็มีบ่อนะครับแต่สมัยนี้ ไม่มีนะครับซึ่งถือว่าทำมาให้ปล่อย auto ได้ ชิวๆนะครับ การเล่นน้ำหอมคนเดียวใครเบื่อน้ำหอมกับเพื่อนนะครับแบบเพื่อนไม่ยอมกดเกิดก็ จัดทีม full team มาเล่นคนเดียวเลยนะครับน้ำหอมสบายๆครับเดี๋ยวนี้ auto แบบสบายๆนะครับเอาตัว PVP นะครับ ตัว PVP ถึกๆนะครับเอาตัวตีแรงมาสักตัวตัว PVP 1ตัวแล้วก็ตัวอะไรก็ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะก็ผ่านสบายๆเอาเป็นตัวดับน้ำหอมมาได้นะครับก็ เก็บคนเดียวได้สบายๆต่อไปจะมาดูในเรื่องของถ้าไม่ตายกินโจกันนะครับว่า มันลดสถานะยังไงนะครับ
よそ見たら随分と舐められたもんだな。月が天正。
นี่ครับจะมีเสียงฟื้อนะครับก็คืออีกฝ่ายลดเกาะเห็นไหมครับจะมีลูกเกาะตรงเขาเมื่อกี้นะครับ นี่ไหม คือเขาโดนลดเกาะนะครับแล้วเราก็ตีเพียวไปตาย ซึ่งที่กินโจผมดูถึกๆเนี่ยมันมีลิงก์นะครับอย่าลืมลิงก์ลดความเสียหาย 16% 3 อันนะครับของซันเงสึ มันเลยดูถึกนะครับซึ่ง คัมภีร์ขนาดนี้นะครับถ้าเกิดอัพ max นะครับน้ำหอม ครบทุกอันนะครับไม่ต้องใส่ลิงก์ถึกก็ได้ไม่น่าตายเหมือนกันนะครับเลือดน่าจะเยอะอยู่นะครับแล้วก็ มันแรงนะครับแรงอยู่แล้วนะสำหรับกินโจก็อารมณ์เหมือนโทคินาดะหรือมาสกินะครับแค่เป็นสีแดงนะครับแต่ ผมยังชื่นชอบโทคินาดะมากกว่านะเพราะเขาเป็นสีม่วงนะครับตัวละครนั้นเป็นสีม่วงเขาไม่มีสีไหนที่เขาตีเบานะครับแต่กินโจเนี่ยเป็นตัวละครสีแดงเขาจะตีตัวละครสีฟ้าเบานะครับแต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดคุณ full attack นะครับสีฟ้าก็สีฟ้านะครับฉับเดียวตายเหมือนกันนะไม่สนใจนะครับสำหรับกินโจนะครับพวกตีเนี่ยซึ่งมันเก่งนะครับกินโจแต่ ใครที่ดูคลิปเปิดกาชาที่ผมไม่พอใจ4ตัวเนี่ย ที่ผมไม่พอใจนะครับผมจะบอกว่ามันเป็นตัว PVE นะครับตัว PVE เนี่ยตามที่ผมบอกเลยเมื่อกี้ไม่มีกินโจก็เล่นโทคินาดะแทนได้นะครับ PVE เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจคัมภีร์เยอะนะครับ PVE นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับใครที่เป็นสายฟรีอย่าไปคลั่งเปิดคัมภีร์ max จนแบบเสีย 5-6 พันนะครับ 4,000 ผมก็กรี๊ดแล้วนะครับ 3,000 up นะครับ 3,000 4,000 up เนี่ยผมก็กรี๊ดแล้วนะครับถ้าเปิดหาคัมภีร์นะครับมัน เกินไปนะครับตัว PVE เนี่ยมันสามารถเอาตัวอื่นไปเล่นแทนได้นะครับที่ PVE เนี่ยที่มันทำมาดีนะครับตัวละครดีเนี่ยเพราะว่ามัน เผ่าครับเราจะให้โฟกัสเรื่องของเผ่านะครับไร้สังกัด สังหาร killer ตีไกลตีใกล้สีแดงอันนี้คือทางเลือก ในการลงดันนะครับทางเลือกในการลงหอคอยนะครับผมถามจริงนะครับว่ากินโจเนี่ยเก่งๆเนี่ยคุณลงน้ำหอมกับเพื่อนอ่ะคุณใช้ตัวอะไร drop น้ำหอมอยู่ดีคุณก็ไปสุดท้ายคุณก็ไปที่พวกลิลูกะนะครับสีม่วงก็ไปพวกลูเคียนะครับมันเป็นเรื่องของน้ำหอมเป็นเรื่องของ drop เขาไม่ค่อยใช้กันกินโจนะครับ ยกเว้นอนาคตจะมีลิงก์ drop น้ำหอมไอตัวพวกเนี้ยจะได้เฉิดฉายในดันน้ำหอมนะครับ ส่วนดันกิว ก็มีคนอาจจะเอาไปใช้ก็ได้ดันกิวมีคนอาจจะไปใช้เพราะมันเป็นทางเลือกอยู่แล้วไงมันเป็นทางเลือกในการ killer ก็มีสิทธิ์เอาไปใช้นะครับหรือจะเป็น ดันเก็บแต้มอ่ะดันเก็บแต้มผมบอกเลยเอาตัวโง่ๆตัวอื่นไปลงก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องสี่นะไอกินโจผมไม่มีคัมภีร์เลยก็ได้นะครับเอาไปลงเล่นยังได้เลยพวกดันเก็บแต้มมันไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับไอพวก PVE ผมถึงได้บอกนะว่าผมรู้สึกเจ็บในคลิปที่แล้วเพราะว่ามันเป็นกินโจไงทุกคนมันสี่อ่ะคือ ออกแค่2ตัวนะครับเอา2อันนี้หายเป็นมายุริผมก็พอใจนะครับเอา2อันนี้หายเป็นฮัชวานผมยังพอใจกว่านี้เลยนะเอ้ยไม่ใช่ฮัชวานดิเป็นสกิชิมะผมยังพอใจกว่านี้เลยเพราะสกิชิมะ มันคือ PVP เว้ยทุกคนมันใช้ทุกวันมันใช้ทุกวันมันได้ลงทุกวันแต่ไอตัวเนี้ย มันได้ใช้กี่ครั้งเอาแค่นี้นะเอาตัวอื่นๆที่ผมเปิดนะ PVE อ่ะเนี่ยจะให้ดูเลยผมได้ใช้กี่ครั้งเอาแค่นี้แต่ละตัวเนี่ย โอ้โหอันนี้ spoil คลิปอื่นครับ <laughs> อันนี้ spoil คลิปอื่น ขออภัยนี่ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยอิจิโกะนะครับอิจิโกะลูเคีย ผมหาแทบคลั่งแทบตายนะครับยังใช้นิดเดียวเลยทุกคนยังแทบไม่ได้ใช้เลยผมเอาตัวละครพวกสกิชิมะไปเอาพวกสกิชิมะไอฮัตวานไอพวกโทคิดะเนี่ยไป auto ดันเก็บคะแนนหมดนะครับอันนี้ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับพวกเนี้ยคือผมต้องการเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องคัมภีร์ให้เยอะนะครับสมัยก่อนอ่ะคัมภีร์มันไม่มีนะครับสมัยก่อนคัมภีร์ไม่มีเขาก็เล่นกันได้นะครับคัมภีร์เนี่ย ถ้าคุณอยาก full คุณเอาเป็นพวก PVP จะดูดีกว่านะพวก PVE นะครับ ถ้าดวงไม่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องไปฝืนหานะครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นเถอะครับถ้าคุณเป็นสายฟรีแล้วด้วยนะครับยิ่งเพชรเนี่ย เรามีที่ฟาร์มเพชรไว้อุ่นใจกว่านะครับดีกว่าไปถล่มหมดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกิมโจนะครับแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับเกม Bleach นะครับไม่เกี่ยวกับ Bleach เลยนะครับผมขอประชาสัมพันธ์เพิ่มหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับมีการ์ตูนนะครับเข้าโรงภาพยนตร์นะครับก็เข้ามาค่อนข้างได้นานแล้วประมาณอาทิตย์กว่านะครับก็คือ Violet Evergarden นะครับเป็นบทสรุปสุดท้ายแล้วนะครับของภาพยนตร์ซีรีส์นี้นะครับของการ์ตูนเรื่องนี้ใครที่ เป็นแฟนๆของเรื่องนี้นะครับก็ ลองไปดูในโรงกันสักครั้งดูนะครับผมมั่นใจว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนนะครับสำหรับ Violet Evergarden นะครับหรือใครที่เคยดูใน Netflix แล้วเนี่ยถามว่ามันจะลง Netflix ไหมมันมีสิทธิ์ลงนะครับเพราะว่า The Movie ที่แล้วก็ลงใน Netflix นะครับแต่มันค่อนข้างช้านะครับแต่ผมบอกเลยนะครับใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้นะครับที่ สามารถหาโอกาสไปดูได้นะครับแต่ไม่ยอมไปดูเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคุณจะเสียใจนะครับถ้าเกิดไม่ได้ไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับใครที่ สามารถหาดูในโรงภาพยนตร์ได้ก็ลองไปดูกันนะครับเรื่องนี้ผมรับประกันนะครับว่าสนุกนะครับ อิ่มใจนะครับเรื่องนี้คือ อิ่มใจมากครับสำหรับเรื่องนี้นะเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆเลยในแอนิเมชันนะครับสำหรับ Violet Evergarden The Movie นะครับเป็นภาคสรุปภาคสุดท้ายแล้วนะครับก็ ลองไปดูกันนะครับผมอยากให้ลองดูกันมากเลยนะสำหรับแฟนๆนะครับที่ดู Violet นะครับหรือใครที่ไม่ได้เป็นแฟนก็จริงนะครับแต่ว่าเคยดูผ่านๆมานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นหรอกผมก็แค่เคยดูมาใน Netflix นะครับดูจนครบก็ ชื่นชอบนะครับแล้วก็ลองไปดูในโรงดูมันก็เกินที่คาดหวังไว้เยอะมากนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็ลองไปดูนะครับก็นอกเรื่องกันไปแล้วนะครับก็กลับมาเรื่องเดิมนะครับก็ กิมโจนะครับก็ตามที่บอกไปใครที่มีก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้ของผมกากนะครับใครที่ของดีกว่าผมก็ลองเอาไปเล่นดูตีแรงกว่าผมแน่นอนนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ของผมไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับขอเตือนอีกครั้งหนึ่งไวโอเลตนะครับก็รีบไปดูนะครับคลิปนี้ลงก็เวลาที่อยู่ในโรงก็น่าจะเหลือน้อยไปทุกทีนะครับส่วนใหญ่การ์ตูนบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยคลองโรงนะครับอีกแป๊บๆก็น่าจะหายประมาณอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มหายไปแล้วนะครับตอนนี้ใครมีโอกาสดูก็ลองไปดูกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันทุกคนนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ